มีสองสีเนาะ
กราบทักทายสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน วันนี้ก็หาเลาะป่าคือเก่าทุกคน พามาหาเลาะป่าตอนเช้าๆ เสียงยังออกทุกคน ขี้ผ่านขี้ผ่าน มาแล้วทุกคนเข้าไปแล้ว มาอะไรเนอะทุกคน ไปเลยไปเลย ป้านี่มึงหัวกระลุกบ่บุญ เพาะมัน ป้า มาแล้วทุกคนมาแล้ว โอ้ตัว หมูตัวนี้ใหญ่ขนาดบุญ มันใหญ่ห้อยมัน จามเชาะบ่ายพอละ หมูมันมักอยู่ตรงนี้ เจอเห็นกินมะไหมทุกคน นี่มันก็แทบกิน โอ้มาอย่างนะ เป็นก็กินหมูก็กินเนาะ
หวานเลย
หวานบ่
นี่น่ะติเจ๊บึง
เออพอมันยังกิน อืม
ติเจ๊บึงหวานหวาน
เออ นี่ทุกคน มาแนวมันกินนี่ โอ้เป็นแต่แซ่บ
คือนี่คือคือก็มันใจลี่
เออ
ทั่วบ่เลยนะมัน พ่อมันมานอนมาถืออยู่ ครับเดี๋ยวมัน
นี่ทุกคน พระลานหินโกบนองน้ำ นี่นองกลางคืนพระลานหินโกบไว้
อันนี้ว่าทำ
แต่ว่า
อันนี้ว่าธรรมชาติครับธรรมชาติแน่
ช่วงนี้นี่น้ำแห้งทุกคนเลย แต่ว่าย่ำพลนี่มือมาช่วงเดือนหนึ่งเดือนสองน้ำยังหลายได้
หาเบิ่งยากที่สุดแล้วแบบนี้
กบก็หลายอยู่นี่นะแล้วเอาเอิมเงิมไปถึงมา แล้วเอาเอิมตัวนี้ละกบ
โอ้
แต่มันเป็นพระลานหินตัวนึงโกบไว้อยู่นะนี่ แต่เป็นนองกลางคืน
ถ้าแม้นมันอันนี้มันโกไปพุ่นน้ำไม่ได้เข้าเลยเด้ อันนี้น้ำมันไหลลงมาอันนี้ชื่อน้ำมันเข้าได้หมู่อื่นจะบ่มาน้ำ
ยามนั้นมันซึมแล้วยามนั้นยามผล
นี่แม่นอยู่บ้านเฮาเสียน้อย เฮ็ดมันเพียงๆแล้วก็เอาปูนมาลาดเนาะ
เย็นได้อยู่นี่เลย
นั่นแหละว่าปูนมาลาดแล้วก็ปูโกโลคักๆเห็นแม่นอยู่น้ำบ้านน้ำเฮา
อ่า
นอนลิ้นนี่โอ้คักขนาดโลด
อันเมื่อแต่งมาพวกนึงนึงจองนะโอ้น้ำก็ใส่ได้นี่ นะกบแล้วเนาะเอิมนั่นละ ในธรรมชาติ
ธรรมชาติไม่มีไฟเต้งเนาะ เกิดขึ้นมา งามคักเลย
ทุกคน พระลานหินบากใหญ่ พระลานหินกับบ่ได้อันนั้นพอดีพอดีโกบกับนองนี่เลยพระลานหินนี่
งาม มักงามเนาะ เป็นปัญหาอยู่กับห้องพักนี่ยามผม รวมลูกก็ไม่สาว
โอ้ พุ่นละ ขึ้นไป ยังยังอยู่นี่ ยังเอายัง โอ้ยังเขาโกรธเขา มา เออเออเออ บ่ได้มีพี่ช่าง อ่าตอนนี้ก็สิเดินทางกลับที่พักทุกคน ไปหาเลาะกับบ่พอบ่ได้หยังทุกคนพออยู่กับแต่ บ่ได้หยังทุกคนสิเมื่อหาทีมงานก่อน กินมาให้บ่ล่ะ
ปลาเลี้ยงปลานี่มัน
เอ้ย
กินดุลำเยอะ
กินยงกูไหม
ปลาเลี้ยงเฉย ไปบุญเพิ่มใจ ห้องจมเลย ทั้งเงินผัดแมงที่นกนะไอ้หนังคือมันยุ่ง เออผักมันมีมีแต่ทำเถอะห้ามอยู่แล้วไป ลายพวกแผนนี่เลย เข็นเลยปิงบ่
เออปีนโลดแล้วยามมันแม่นบ่มันตายแล้วบ่
ยัง
ตาแดดตายแล้ว
อืม เขาได้ว่ายามมันนะเฮ้ย ยามตาหานะ เฮ้ละ ยามตาหานั่น เออไปเป็นยาม ถือตาเป้าวันกะไปเด้อ ไม่ได้อีหลี
ยามตาหานะเฮ้ย
อืม มีจำหนึ่งสองจำสามจำสี่จำห้าจำหกจำ โอ้สี่จำเลย ถือตาเป้าตาวิมิได้เผื่อนั่นก็มิได้เผื่อ โอ้ยเพชรตะโอดนี่ไปเงี้ยวเชื่อ ตายแล้ว แพ้หมูคือไปเลยนี่เพชรนี่
บ่ท่านยามพอยามพยามตาแปดบ่
ฮะ
เนี่ยพอยามพอคือไรตะเก้าได้ มันอยู่ในใบลานดอก
เออ
นี่ก่อนจะไปก็มีวิธีเฮ็ดอีได้ยังไปได้
เออ
นอนก่อนหน่อยนึงบ่บางมื้อก็กินข้าวก่อนยังไป
เออ
แล้วก็กินข้าวนอนก่อนหน่อยนึงยังไปเฮ็ดให้นี่ยังไปมันก่อนจะไป มีถือบ่
ไม่ถือ
เตียงเตียงโคบ่เตียงโคก่อนนะเตียงเจอน้ำนะ
นั่นบ่
โคชุบก่อน
เออ นั่นละมันมีข่าว ไปให้กินพัด ค้างหมอปลาเป็น น้ำ
แกงอ่ะนะ
อืม
แกงละค้างหม้อทื่อครบเครื่องเฮอมันพดสิก็แล้วก็เอา
อืม
เอานี่ลง
เออ
ชื่อคือเป็นโน่นนั่นเลยเขาจะชื่อชื่อครบปัด พดแล้วก็เอา เอาเนื้อใส่บัด แกง โคนะโค
หมูโคเนาะ
โคชุกละเอาน้ำเชื่อ
เออ
ชดอย่าชดดิ
เออ
ตั้งพิลึกเลยได้
อืมให้มันมานะมีได้ได้มากิน
ลายโมหะโมโหหาย
<laughs>
เนื้อทึกอกลาย
แล้วสูตรมันในนั้นเลยแน่มันเลย
ไปไฟมันบอกมันแล้ว
ตีเอ็นไปป่าจนจื้อผังหมูจำมัน ปลาลิ้นเลยจำละ
จำนั่นเลยว่าเลยจะเห็นนี่
หืม
ไปเลย
อ๋อนี่เลย เว้า นั่นนั่นแหละ ลูกเก้าล้านเก้า
อ่า
มาแต่บ้านเลิศบ้านบุ้งก็มาแต่บ้านบุ้งมาแต่บ้านตะขามว่าบ้านแต่บ้านตะขามสองคนก็สองคนสามคนก็สาม
อ่า
อ่าขอคบนกกิน เจ้าป่าหากินลูกเก้าล้านเก้า
อืม
มีกินข้าวแรงน้ำกินไปเลยเฮากินปลาก็กินปลากินนกก็กินนก หาชอบปลาหากิน ก็โชคเข้ามาได้ มาขอคบนกกินทึกทึกไล่ทึกตบหูมาหาตบตามาใช่ ลิ้นอยู่แป่นแล่นอยู่มอเขาบอกไปนะตามต้นน้องมันอะไร
<laughs>
<laughs> มากะชองโตก็ชองโตชาวโตก็ชาวโต จื้อตีเจอ คู่มือพอกระแดงเว้า <laughs> ไปเอาข้าวแปะเชคอนนั้นเว้าอุ้ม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  เป็นน้ำ
เว้าต่อชูหมู่ฟังเล่ากันหมู่ก็
ขันเชื่อน้อยน่ะเข้มขันเชื่อลายน่ะจาง
อ้าว
เกิดบางอันได้
อย่างนั้นบ่เฮ้ย
อืม
<laughs>
โยไอ้กินชุกแล้วปรุงมาล่ะกินโอ้ยผู้นั้นโอ้ยเข้มมาลี บ่น่าแต่เชื่อน้อยเดียวนึงนะนั่นแหละเกิด <laughs> คือบางอันนั่น เชื่อน้อยน่ะเข้มเชื่อลายน่ะจาง
เออเชื่อน้อยนั่นก็เข้มเนาะ
เออคันคันเชื่อลายอันจางนั่น โอ้ยแกงนี่ก็คือไม่เชื่อเกินนี่จางโพดนี่โอ้ยแต่เชื่อลายเติบได้เฮ้ย <laughs> ในนั้น <laughs> แต่เชื่อลายเติบนาว่ะยังจางอยู่
อ่า
เอ้ยว่าว่า เกิดบางทงกะเชื่อน้อย กะเข้มเชื่อลายกะจาง
อ่าสุกละตัวนี้ ปงปง
อืม ผมตีงต่อได้ไหมเนี่ย
โอ้
กินอยู่แต่เฮิรนน่ะเชื่อ ผักโบผักหอมผักเกลือก็กินก็คือว่า เดี๋ยวเป็นข้าวกินข้าวดูบ่เนี่ยเลย คือพี่เชฟบักกินอยู่ดงพี่ จำทอแจ้วก็คือพอกินอยู่
<laughs>
<laughs> อันนี้ได้ ยังได้ เท่าได้ได้โอ้ละบ่บ่บ่เขาเจาะ ล่ำ แล้วเพิ่นเฮอเอา ที่พลอยเช่นโทสิก้อนอย่างเจาะ
เป็นยังให้หัวงงนะ
เออแต่งเลิงจะเฮามันชื่อก็โหเงาะแหละ
แนวนั้นนี่บ่ใช่เฮ้ย
แล้วในนั้นได้จึงเฮ็ดก้อนแล้วได้จึงไป
เตงห่างกันหูจักเดี๋ยวนี้
ยกกองย่างห้อยขี้เต้ากับพระเฒ่าเดี๋ยวพระเฒ่าเดี๋ยวบ่
<laughs>
อาพี่คอยเด้อเพิ่นเอา เคนโหเจาะก่อนขย่างนะ โตมีงานทำชอบทำชัดเลยมาเอ็นเอาพื้นเขาฟังเออเขาเอา แต่งเรื่องให้มันชื่อกับคนเฒ่าคือผู้เฒ่าเขาเอา
อ่ะ ไปเป็นอะไรไปบ่บ่พอไปยัง
มาจะโตเฮ้ย
มามาหก
ทุกตัวบ่
เออ
เจ้าที่เจ้าฐานเจ้าโหเจ้าหูเจ้าผู้เจ้าพาย กินข้าวง่ายนำแกงนก หามาลูกเก้าลาเก้าแล้วมาแต่บ้านบุ้งพุ่นผู้นึงบ้านขาม ชามคนมาหกโตมา เชาะป้าหากินนี่แหละขอกบนกกิน ลูกเก้าหลานเก้าเฮ้ยโชคเข้ามาได้เฮ้ยตัวเถิกเอิกไหลตบหูมาหาตบตามาใช่เละลิ้นอยู่เป็นแล่นอยู่หมอ เขาโชคเข้ามาเฮ้ยอยู่ดีมีแห้งอ่ะกินข้าวแรงนำนะกินข้าวง่ายนำ เขาโชคเข้ามาได้ ไม่เคยมาแต่เคยมาดงมาป่านี่กะ
เค็มไม่ได้เหมือนกันเพราะมันเค็มเลย อะไร โอ้เจมนี้จาง ฮะบูนมา
เออมาเฮ้ย
ฮะโอ้โห
โอ้ เก็บเสียหมดแล้ว
เข้มมีแห้งไปเลยเหรอวะ
เมื่อคืนนี่ เข้มนี่เมื่อคืน
อืมได้เยอะทำนี่ เป็นพอดีเนี่ย หมอกินอ้อนเหรอ
เข้มมันมีปันไดดิ
กระป๋อม
นี่เล่น
เอามาได้มือพักเนาะ
ไปบนมือ
โคจะมือพักอยู่โอ้พักเนาะ
บนมือได้ตัวนี้แหละเล่น
ดาดน้ำมีแหยังมีอยู่เหรอ
เฮ้ย
มีอยู่บ่
เห็นแล้วเนี่ยไปเห็นเลยเลยนี่
อืม
เออจับหมูเข้าปากอยู่บ่แม่นนี่
เออ ขอให้ไก่มากินเถอะ
มาเง่งเง่งเง่งบ้าง่างปืนทาอยู่ โอ้เด้อเต็มแล้วบ่เด้อโอ้แต่ง่างแล้วแต่หึง
อืม
มาเชิงเด็กดอนี่ ถอดถอดถอดมาเบิ่งว่าแม่นหมาฮะ
<laughs>
เรียกหมูบ่หรือแม่นหมู
หลงมู่
ยกงู
หลงมู่ห้องหามู่
อืม
หลงเจ้า
ฮะ หมาตัวนี้
อืม
อย่าไล่ไปให้ลองเนี่ย
ยันเนี่ย
เชิงคนนี่ เพราะหมูผัดก็ไม่ก็ไม่อยู่หั่นอยู่
ปีนก็
แม่นนั่นละว่านี่งางเหมือนแต่เหมือนในทาอยู่หั่น
คือหมาบัดนี้
เออไปเบิ่งโลดยุทธธรรมหุ่น
เออ เออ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 
มันมันบ่ข้ามมากินนี่จ้ะเนาะโอ้ยเขามองนี่คักเลย ผมคัก
เอา
รถนะ
อืม
เอา เอา ไป
ไปแล้วแม่พ่อแพงมึงบ่กินบ่
เอา
นอนแช่น้ำอยู่กับยาหมูไปหมูไปกายสิก็ ต้องบ่จบอุ้ยนี่ อาบแต่เพิ่นผู้เดียวโลดน้ำ
มาตอนนี้กีฬาก็มู่จะพ่อยังตุ้ยดอก มู่แล้วกินหมดเพิ่นกินหมดละ
รวมเป็นนายหมู่ มามาแม่นั่น
ดึงเล็ก
อาทิตย์ดูดิก็มันห้ามไม่ได้แหละไม่ได้กินนะ
เล็กบกเล็กบก
แต่ต้องกินแหละแล้วแล้วมันกินแล้วผลยานคนนึง
บกบกแล้วมันว่ายนั่นไปยังเลย เออ มันจักก็ดีเถอะ เฮาน่ะ มันเฮาแล้วมันไล่มันที่แม่นี่ นี่เออเล็กบกเล็กบกหน้าเขามันลัง
แดดเด็กช่องคัก ไปเมื่อก่อนเมฆมาอัด คนเมฆมันก็ลีแดดกากาละนี่ มาเชิงแดดโอ้โหมามาเฮาเธอเฮาเธอเฮาล่ะ ลาลีไปทางอื่นพุ
ฮะ พักผ่อนพักผ่อนบัดนี้